ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีทักทายไปยังทุกพื้นที่ทั่วไทยนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับ ทักทายวันอาทิตย์ ก็คงจะหยุดพักผ่อนกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบพระคุณนี่เลยนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตเอ่ยนามนะพี่ชายนะครับ ร้อยตำรวจตรีวสันต์ แสงกระจ่าง นี่นะครับ จากสระแก้วนะครับ อุตส่าห์ส่งของมาให้ ขออนุญาตแกะนะครับ บอกว่าอย่าลำบากเลยคุณพี่ ก็มีอีกท่านหนึ่งคือคุณพี่ทองส่งมา พี่ทองสุดวิเศษ จากนครปฐมนะครับ ก็ส่งมาให้ มันเป็นอะไรที่ดีใจครับ ดีใจ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็มารู้จักกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เพราะบารมีหลวงปู่ทิม ห่อมาซะหลายชั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่วสันต์นะครับ ท่านมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีสักครั้งอยู่เนาะ ท่านอยู่ทางสระแก้วนะครับ <coughs> โอ้ มันเป็นยาครับ เป็นยา คุณพี่ส่งยามาให้ เกี่ยวกับโควิดนะครับ เนี่ย ยาต้านโควิดนะครับ เดี๋ยวจะถามวิธีการใช้กับพี่เขานะครับ ว่าเขาไปรับราชการทำงานอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย มันต้องจำเป็นนะครับ ต้องใช้ยาพวกนี้นะ เกี่ยวกับตำรวจทหารนะครับ ข้าราชการ ใช้ได้ดี ใช้ดีมากนะครับ ที่ลงพื้นที่ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงต่อการพบปะผู้คนเนาะขอบพระคุณมากๆนะพี่นะ อายุมั่นขวัญยืนครับผมขอบพระคุณจริงๆเดี๋ยวมีอะไรตอบแทนกันอีก ขอบพระคุณนะครับพี่วสันต์นะครับ พี่วสันต์แสงกระจ่างขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอบพระคุณไปยังพี่ทองด้วยนะครับ พี่ทองสุดพิเศษส่งกระยาศาสตร์จากนครปฐมอร่อยอร่อยนะครับส่งมาให้ แล้วก็ร่วมทำบุญกันมาที่จะไปวัดละหารไร่นะครับ ก็ 2,000 เลยนะครับ 2,000 รวมทั้งอื่นๆอีกร่วมมา 5,000 แล้วนั่นน่ะของพี่เขาเนี่ย ก็ถวายวัดป่าบ้านพลทันบ้างอะไรบ้างนะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณจริงๆแล้วก็ คุณพี่จากลำพูนนะครับ ก็ร่วมบุญมาอีก 1,000 บาทไม่ขอรับวัตถุมงคลแต่ผมจะส่งให้อยู่นะพี่นะ ขอบพระคุณจริงๆนะครับน้ำใจไม่รู้จักกันมาก่อนเห็นว่าจะไปวัดละหารไร่ก็ ส่งจตุปัจจัยมานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขออนุโมทนาสาธุนะ แล้วก็อีกหลายๆท่าน ในส่วนของวัดละหารไร่นะครับเพราะวัดป่าบ้านพลทันเราจะทอดวันที่10นะครับ10 เมษายน แต่ว่าได้ถวายจตุปัจจัยไปส่วนหนึ่งแล้วเร่งทำห้องน้ำนะถวายทำห้องน้ำ จำนวน 20,000 บาทตามที่เราท่านได้ เห็นกันได้ทราบกันเนาะ ค่อยๆทำไปกัน นะครับผมค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณไปยังน้องเล็กนะครับ ปพนเดชตาลน้อยนะครับอันนี้ในส่วนของ บูชานาคปกอันนี้นะเนี่ยนาคปกนะครับ นาคปก นี่นะครับนาคปกเล็กนะครับเพราะว่าส่วนนี้เอาไปวัดละหารไร่ไปถวาย 2,000 นะของน้องเล็ก 2,000 นะครับ แล้วก็ของคุณพี่วัฒนา จากระยองนะครับจากวัฒนา นี่นะครับผมก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะไป วัดละหารไร่โดยตรงเลยนะครับผมก็จะไปตรงนั้นนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นน้องเพื่อนเนาะกำลังประสานไม่รู้ว่าจะโควิดเขาจะยังไงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผม ก็ขอบพระคุณขอบพระคุณ แล้วก็ในส่วนทุกท่านที่เอ่ยนามไปแล้วหรือยัง ไม่ได้เอ่ยนามก็ดีนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านพิภพเสรี ท่านชนะปั้นปัญญานี่นะครับนี่เพิ่นมาอีกทีนะเนี่ยร่วมอีกมาอีกรอบหนึ่งนะเนี่ยนะ ก็ทำบุญสุดยอดเดี๋ยวจะจัดนั้นให้นะพี่นะจะจัด กุมารเทพให้นะครับผม ท่านเกรียงศักดิ์เสาสิรินะครับ ท่านวิโรจน์ธนลินีนภัสสรคุณชานนท์นะครับนี่ ก็คุณนาราทิพย์คุณธนพลคุณภัคพงศ์คุณคเนศนะครับคุณสิริพงศ์คุณภัคพลคุณเกศสอนธนินเกียรติแดนชัยคุณฉิวเบตงหรือชิติสันนะครับ คุณเฉลยบุญช่วยเหลือนะคุณต้นนะครับคุณสิริพงษ์จตุพล พิทักษ์พงศ์สิริวัล แล้วก็กราบนมัสการไปยังท่านพระครูศรี สิทธิ วิมลนะครับ สิทธวิมลนะครับผม กราบนมัสการนะครับท่านพระครูนะครับท่านเมตตาด้วยนะท่านชัยยศจันสมพิมลพัฒน์ คุณทวีจุดาสิงห์คุณนิติธรรมทอแสง นะครับผมคุณกฤษณพงศ์ วิสิทธิพัชรากรนะคุณดาวใหม่นะครับ แล้วก็ ท่านชัยยุทธแท่นสมปทุมธานีขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ท่านอาจารย์ขนองนะครับ ขอบพระคุณนะครับพี่นะคุณอัญชลีนะครับเด่นศักดิ์นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆท่าน มนตรีด้วยนะท่านมนตรีวิมลศรี จารึกสวนกระจาง ท่านธนพัฒน์คงสบายอยู่บ้านค่ายนะครับนี่ และอีกหลายๆท่านครับอีกหลายๆท่านเดี๋ยวก็ พูดคุยอย่างนี้กันไปเนาะ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผมที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ ในชุดที่เก็บหลากหลายวิธีการเก็บ อันนี้แหละ ก็เป็นอันหนึ่งนะเขาเก็บอยู่อย่างนี้เดี๋ยวยกขึ้นมาสักหน่อยนะก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงไปใหม่ เก็บอยู่ตรงนี้นะครับเก็บใส่ในนี้นะครับ คล้ายๆกับเป็นบาตรนะครับบาตรของหลวงปู่นะ นี่ครับ ก็จะเป็น นี่ส่วนฝาปิดนะครับส่วนฝาปิด มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบอื่นอีกนะครับมีหลายๆรูปแบบนะครับอันนี้ฝาปิด ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามไว้เด้อผมจะจัดชุดพิเศษให้ มีคนขอมาก็จะจัดให้ เดี๋ยวขอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุดนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เหมือนเดิมนะครับก็คงจะเอาออกมา แล้วก็ขออนุญาตวางไว้จะได้เห็นกัน ถ้ามีอะไรบ้างนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความบันเทิงเด้อศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับ การพัดบกสีแดงนะครับ นี่นะครับ ชุดล้อพิมพ์ครับนี่ เราเห็นกันมาหลาย หลายเนื้อแล้วนะครับอีกเนื้อหนึ่งนะครับนี่นะเนื้อสุดๆมากนะครับเนื้อแกร่ง ผมเอียงดูมันคล้ายๆกับยันด้วยนะครับมีการจันยันด้วยนะครับ นี่นะ สวยนะเพื่อนๆดูนะครับดูนะครับดูนะครับสวยนะครับ นี่ล้อพิมพ์อีกอันหนึ่งนะครับนี่ของหลวงปู่ทิมนะนี่นะ นี่นะครับ สวยครับสวยสวยสวย ครับ ใครที่มีเก็บแบบนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับผมแบบนี้ ถือว่า เท่าที่ไปลุยไปดูไป สายที่เขาอันนี้กันเนี่ยผมว่า ตอนนี้หา จะยากแล้วก็ลำบากมากขึ้นเขาเก็บกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น จากรอบนี้ไปหมดคราวนี้ก็ขี้เกลี้ยงแน่เกลี้ยงแท้แน่นอนนะครับไม่มีเอามาให้โชว์ให้เห็นแล้วนะครับ ก็คงจะต้องเก็บไว้เป็นบางส่วน เพิ่งจะรู้สึกว่าเสียดายก็คือเป็นห่วงๆ ก็คือมันจะหมดเนี่ยเนาะ ไม่เป็นไรครับหมดแล้วก็สบายใจครับได้เผยแผ่แล้วพอใจแล้วนี่นะครับ ชุดนี้นะครับ สวยครับเป็นเนื้อดิน ดินมานครับดินมาน งดงามมากนะครับงดงามมาก เดี๋ยวเก็บไว้ อ่ะ เยอะอยู่นะ อันนี้อีกเป็นพิมพ์หนึ่งล้อพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่ง ล้อพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งครับ มันก็จะมีพิมพ์วัดใหญ่เนาะกับพิมพ์ขุนแผนบ้านกลางนะครับ แผนยอดขุนพลนะครับดูเนื้อนะดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ มันคล้ายๆคล้ายๆกับ บางชิ้นคล้ายๆกับ ว่านยาด้วยนะมีกลิ่นว่านยาด้วย แล้วก็ คล้ายๆกับลักที่เคลือบนะครับ อันนี้พิมพ์ขุนแผน กระดูกพาย หน้าตาก่อน15นะครับ อันนี้ล้อพิมพ์จากวัด ล้อพิมพ์วัด ไผ่ล้อมนะครับล้อพิมพ์วัดไผ่ล้อมปี1314นะครับ นี่ครับเห็นหลายพิมพ์อยู่เห็นหลายพิมพ์อยู่นี่พิมพ์หนึ่ง ล้อพิมพ์นะครับวัดไผ่ล้อมที่เอามาทำ เป็นของวัดละหารไร่นะครับ นี่ครับ ประภามณฑล แก่งครับแก่งอยู่ได้หลายร้อยปีครับ แก่งครับ อันนี้นี่สันนิษฐานว่าน่าจะฝังตะกรุดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยน่าจะฝังตะกรุดมันจะกดลงไปแบบนี้ มันไม่ได้ใช้กาวใช้อะไรแบบนั่นเลยนะมันธรรมชาติมันก็หลุดไป แบบนี้ก็เอาไว้ให้เห็นเป็นวิธีการทำของเขา เสียนโตโบราณพิมพ์โบราณครับ นี่วัดเขากระทิง สมเด็จโตหลวงพ่อโตนะครับ สวยเข้มนะครับหลังกดด้วยพายคู่ นี่ ดินพลายพลายเนื้อพลายเยอะพลายเยอะพลายเยอะแล้วก็เป็นปิดตาอะไรประมาณนี้นะครับปนๆกันอยู่ในนี้แหละ นี่นะ ปนๆกันอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆมีอะไรอีกโอ้อันนี้เยอะเลยนะครับนี่นะ อันนี้เยอะนะครับ นี่ไงที่ว่าคล้ายๆยางไม้ครับที่เขาเคลือบนะครับนี่นะ นี่เคลือบเป็นเคลือบแบบนี้คล้ายๆคล้ายๆยางไม้ก็คล้ายๆลักนะครับเห็นไหมครับ สวยสวยครับสวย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  มวลสารปฐวีธาตุอะไรแร่ต่างๆเยอะเลยเอ๊ะดูดแม่เหล็กติดไหมเนาะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนดูดแม่เหล็กติดหรือเปล่า ไม่ติดครับไม่ติด ไม่ติด พอสมควรมีพอสมควรพอสมควร บางอย่าง ได้กลิ่นพายอยู่นะครับได้กลิ่นพายอยู่ ได้กลิ่นพายนะครับกลิ่น ปู ก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนได้เห็นนะครับ คุณแผน ฝังกระดูกพาย แล้วก็มีอะไรเป็นพิเศษไหมเนาะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานในโบสถ์นะนี่พระประธานในโบสถ์ ยังมีอยู่ในส่วนนี้อีกสักหน่อยอยู่นะครับ โอเคมีอะไรอีกไหมเอ่ย รอพิมพ์ บล็อกไม้ ยังมีบล็อกไม้นี่อยู่ อีกองค์หนึ่ง มีอีกไหมเอ่ย นี่สวยสมบูรณ์นะครับ คนละชุดกับที่เราเคยดูนะอันนี้นะชุดนี้ อ่ะมีอันนี้ด้วยนะครับผม ดูนะครับดู เหลืองธรรมชาติเลยนะครับนี่ เขามาเป็นอย่างนี้เหรอครับ ปั่นแบบนี้ นี่ครับเส้นประมาณนี้เลยนะครับ มีเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มีอยู่30ชิ้น ก็อยู่กันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆสิเขาจะเป็นเนื้อแบบประมาณไหนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นภาพ นี่เลยนะครับผม นี่เลยครับนี่เลยครับ เป็นเม็ดประคำเม็ดประคำ เป็นเอ็นนะครับนี่เชือกที่ร้อยเป็นเอ็น นี่ครับผมเจาะรูก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่งคุณค่าครับผม นี่เลย หมดหรือยังเอ่ย เอาละอันสุดท้ายน่าจะ ดูนะครับการกดฝัง พายนะครับ คล้ายกับพิมพ์16เนาะดูแล้วคล้ายพิมพ์16นะครับ ดูนี่ครับสวยไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหม ตอนแรกดูอย่างเงี้ยมันเหมือนกับโลหะนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินมานแล้วก็ ดมกลิ่น น่าจะมีส่วนผสมของพายด้วยนะครับ ผงกุมารด้วย ลงรัก เคลือบยางไม้อะไรอย่างนี้นะครับ อ้าวทีนี้ก็มาถึงตรงนี้ครับผมนี่ สีผึ้งสีผึ้งครับผม คลิปเก่าๆเคยลงอยู่นะครับที่เขาไปสัมภาษณ์ยายตายายที่เขา เคี้ยวหมากนะครับเคี้ยวหมาก เขาก็แจกให้ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแต่ที่นี้ไปแจกให้สุภาพสตรีเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะสีผึ้ง ก็จะมีแต่ ผู้ชายใช้กันเขาก็เก็บไว้จนดำนะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับตลับเก่า ผมยังมีอีกหลายชิ้นอยู่แต่ว่ามันจะเป็นอีกหลายๆหลายๆลักษณะคล้ายๆแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะเล็กบ้างใหญ่บ้างมันมีหลากหลายอยู่นะครับหลากหลายอันหลากหลายชิ้นหลากหลายแบบ นะ อาจจะมีของหลวงปู่ทาบด้วยแหละนะครับแต่ทีนี้อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมทำไมต้องว่าอย่างนั้นนะ มาดูนะครับ นี่นะครับออกจะเกือบดำเลยนะครับ อ่ะปึ๊บ ในนี้ก็จะเป็นลูกอมชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีตะกรุดมั้ง เป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุด ออกเขียวออกดำเลยนะครับเกือบจะแห้งเลยนะครับ โอ้ดมกลิ่น ดมกลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับเป็นกลิ่นคนละชุดกับกล่องในชุดกล่องไม้ ก็ดูหลาย อย่างนะครับประกอบกันสีผึ้งผมว่า มีส่วนที่จะเป็นของหลวงพ่อทาบที่มาร่วมด้วยเป็น ธรรมเนี่ยนะครับเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นสัทธมิกกันนะครับท่านเคารพกัน นี่นะครับ คนที่ใช้เขาก็ มันไม่ใช่เป็นตลับที่ของวัดทำขึ้นมาหรอกแต่ว่าคนที่ใช้นะเขาไปแบ่งไปขอมาขอบารมีมาก็เอามาไว้ใช้นะครับ นะก็ตกทอดมาชั่วลูกชั่วหลานก็จะมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆให้ดูนะ อันแรกครับอันแรกเดี๋ยวมาดูอันต่อไป จะเป็นแบบไหน อ่ะเปิดไว้อย่างนี้ก่อน ครับเปิดไว้อย่างนี้ก่อนเปิดไว้อย่างนี้ก่อน มาดูฝาชมพู ทักทายกันในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ครับสบายสบายอันนี้ก็เป็นลูกอมเหมือนกัน ลูกอมเลข3อ่ะดู เนื้อนะครับ เขียวออกจะดำเลยนะครับเข้าตำราเป๊ะเลยนะครับที่ว่า จนออกดำแห้งถ้าแห้งท่านนานเนาะความชื้นอะไรเขาก็จะระเหยออก มันก็จะเหลือเป็นตัวสีผึ้ง บางคนเขาก็เอาใช้นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เอามาเป็นที่ระลึกไปบูชาก็แบ่ง แสดงว่านี่แบ่งมาใช้ในตลับอย่างนี้นะครับเอาไปใช้บางคนก็ไม่ใช้จนแห้งไปเลยก็มี ผู้หญิงเขาก็เอาไว้ค้าไว้ขายเท่านั้นแหละเนาะ เดี๋ยวในส่วนประสบการณ์เดี๋ยวมีโอกาสเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็บันทึกเรื่องเล่าประสบการณ์ไว้นะ โอเคนะครับผมอ่ะ มาดูอีก ตลับ โอ้อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อนส่องก่อน โอ้กล้องอยู่ไหนเป็นแบบนี้เนาะบัดนี้เนาะ อ๋อ อันนี้แปลกครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้ดูนะผมส่องเป็นขาวๆครับ ขาวๆเฉพาะตัวเนื้อลูกอมนะครับเป็นผง พลายหรือเปล่า อ้าวแปลกดีแปลกดีครับผม นะครับเป็นขาวๆนะครับเฉพาะส่วนของลูกอม ดูนะครับขยายดูใกล้ๆอีกอ่ะ น่าจะเป็นตะกรุดเนาะอันนั้นเนาะดูสีผึ้งนะครับ โอ้แปลกดีแปลกดี แปลกมากนะครับแปลกมากองค์นี้ เซียนมองยังไงดูเอาเด้อเผื่อไปเห็นตัวเลขนะครับ แต่ดูยังไงผมก็เห็นเป็นเลข3นะเลข3นะครับ ในคลิปก่อนๆมันก็จะเป็นเด่น3งามมากนะครับงามจริงเลข3อ๋อ โอ้แปลกดีครับแปลกดีผม เบื้องต้นผมก็ว่าเป็นผงพายแหละ อีกสัก ตลับหนึ่งมันมี ไซส์แบบว่าเป็นคอลเลกชันเดียวกันเนี่ยเขาน่าจะเอา โบราณไม่แน่นะอาจจะเป็นพวก เขาใส่อะไรอะใส่พวกเครื่องสำอางของผู้หญิงก็ไม่รู้นะเป็นตลับแบบนี้เขามาใส่สีผึ้ง นะครับ นะถ้าเห็นวัตถุมงคลนะข้างล่างก็ว่าเป็นของหลวงปู่ทิมแหละแต่ที่นี้เนี่ยสีผึ้งเนี่ยผมว่าเขียวจัดแบบนี้มันของหลวงปู่ทาบหลวงพ่อทาบนะ หลวงปู่ทิมก็เขียวเหมือนกันครับเป็นไปได้หมดนะ แต่กลิ่นเนี่ยคนละอย่างกับของหลวงปู่ทิมที่ท่านทำจริงๆนะ ในชุดกล่องตลับแล้วก็ขอนไม้อะไรพวกนี้นะ ดูนะ อันนี้ก็เป็นเลข3เหมือนกัน กลิ่น หอมนะครับกลิ่นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นลักษณะแบบหนึ่งอธิบายไม่ถูกนะครับกลิ่น แต่ถ้าเป็นชุดนั้นโอ้ยหอมเย้ายวนใจนะ นี่เลยนะ โอเค เดี๋ยวก็ วันนี้มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ เก็บน่าจะหมดแล้วในชุดที่เก็บในชุดอันอื่นที่ผมจะเก็บไว้เตรียม มาปรับพื้นที่แต่ง สักการบูชาแต่ง เครื่องบูชาสักหน่อยนะครับในปีใหม่รับโชครับทรัพย์สักหน่อยนะครับ ถือโอกาส เช็ดปะพรมน้ำอบน้ำหอมให้กับครูบาอาจารย์ก่อนสักหน่อยนะครับ ก็ต้องเก็บต้องมานะครับเพราะฉะนั้นก็ชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่เก็บ รวบรวมเอาไว้นอกจากที่ให้ดูไปแล้ว2อันในหีบใน ไหนะครับ ในโอ่งนะครับสวยสวยงามนะครับสวยงามสวยงาม พอมี เพื่อนดูเนื้อนะเผื่อใครอยากจะดูเนื้อ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สวยครับสวยสวย ถ้าเป็นดินพวกถ้าเป็นพวกนี้จะเป็นเนื้อแบบไหน เสียนโต โอ้โหเพื่อนดูเนื้อนะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้เป็นปิดตา นี่นะครับ จดจำเอาไว้ครับจดจำเนื้อจดจำลักษณะวรรณะของท่านไว้ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคโอเคคงจะพอเพียง เท่านี้อ้าวอันนี้พวกลูกอมเก่าเนี่ย ลูกอมเก่าครับลูกอมเก่าอันนี้พวกลูกอมเก่าเดี๋ยวดูสักหน่อยครับ เนาะดูสักหน่อยเนาะดูสักหน่อยเนาะ ดูสักหน่อยดูสักหน่อยนะครับลูกอมเก่ามันอยู่ในนี้ เป็นลูกอมแบบไหน โอ้เป็นลูกอมยาเส้นครับโอ้ยผมหาอยู่ว่าลูกอมยาเส้นจะไปเลี่ยม นี่เลยครับผมหาอยู่ลูกอมยา ของหลวงปู่ นี่เลย อันนี้สวยสมบูรณ์แล้วนี่นะ โอ้ยลูกอมยาเส้นของหลวงปู่ครับนี่ครับ ว่าอยู่ ไอ้ไปไหนหมดจะเก็บไว้นี่ สวยสมบูรณ์มากๆ แล้วก็มีเป็นแบบนี้ด้วยเดี๋ยว อีกอันหนึ่ง เป็นเม็ด เหมือนกันครับเป็นเม็ด ประคำ โอ้ยดูเนื้อดูรูนะครับ ของดีของดีเก็บไว้เก็บไว้เลี่ยมเก็บไว้เลี่ยมเก็บไว้เลี่ยมเดี๋ยวมัน เอาไว้ให้เป็นกรณีศึกษาไปมันอยู่ในนี้ก็มีแล้วนี่นะ โอ้ชุดที่เขาว่านเขาเจาะเนี่ย ในนี้ยังมีอะไรอีกเนี่ย อ๋อเป็นลูกอมเทียนชัยครับเพื่อน แห้งติดเลยครับนี่ แบบเล็กๆนี้ก็มี ปิดตาเล็กๆแบบนี้ก็มีอะไรเล็กๆแบบนี้ก็มีโอ้ย นะแตกดีแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลูกอมเทียนชัยมั้งนี่แห้งติดเลยนะครับ ติดข้างล่างเลยนะครับนี่ นี่ อมเทียนชัยเราจะแกะมาดู อู้ แข็งกระโปกเลยนะครับ เทียนชัยครับเนื้อเทียนชัย ติดไปซะแล้วแข็งออกไม่ได้ มีอันอื่นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน นี่อีกลูกหนึ่งลูกอมเทียนชัย โอ้นี่ ครับลูกอมเทียนชัยครับ เอาไว้ดูเอาไว้ดูไว้ศึกษากันไป ครับ โอเคครับผมประมาณนี้วันนี้นะ เป็นอีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายที่จะเก็บ จัดแต่งฆ่ามดฆ่าแมงสักหน่อยครับรวมทั้งเป็นการทักทายกันไปด้วยนะครับในวัน หยุดวันนี้เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวหาเวลานะใครที่อยากจะต่อยอดบุญก็ ใจเย็นๆเตรียมไว้เลยนะครับกดติดตามกันไว้นะครับจะ แบ่งให้ในชุดพิเศษสุดก็แล้วกันนะ ชุดพิเศษสุดชุดพิเศษสุดขอกันมาผมก็ถามกันมาหลายคนผมก็เดี๋ยวเอาให้ดีกว่าแบ่งกันดีกว่า นะครับ เราไม่มีเฟซที่จะไปอันนั้นนะเนาะก็พูดคุยกัน ถือว่าได้ลงวัตถุมงคลด้วยได้ ให้ได้เห็นด้วยนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์บารมีเผยแผ่บารมีแล้วก็ ทักทายกันไปในตัวนะครับ แล้วก็จะได้ ฝากไว้ให้เป็นลูกหลานได้เข้ามาศึกษาอะไรต่างๆเดี๋ยวถ้าพูดไปอะไรไปมันก็จะหายไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ จะทำไปจนกว่ามันจะหมดตัวนี้แหละใกล้จะหมดแล้วก็หมดแล้วก็คือจะต้องหาเรื่องราวเนื้อหาอื่นไปนะครับ แต่ตัวนี้ยังพอมีพอได้ พูดคุยกันอยู่ พอสมควรนะครับเพื่อนๆเนาะโอเคนะครับ บุญรักษานะครับ มีความสุขทุกที่วาราตรีขอบพระคุณพี่วสันต์เด้ออุตส่าห์ส่ง สมุนไพรยาสมุนไพรต้านโควิดมาให้นะครับ ขอบพระคุณจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณ ทุกท่านทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คุณพี่ทองก็ดีท่าน ชนะปั้นปัญญาลำพูนนะครับ โอ้ขอบพระคุณนะพี่เด้อ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอได้รับความขอบพระคุณจากสะออนอุดรทีวีบุญรักษาเฮงๆปังๆนะครับ ผมใกล้จะ วันที่ 1 เมษาแล้วนะครับ สวัสดีครับผมพบกันใหม่นะครับ